ประโยคสั้นๆ แต่สะดุ้งถึงไผบางคนนะครับ ที่จริงแล้วลาวอาจสิบ่ได้เว้าอิหยังมากมายนะครับ ในการโพสต์ของลาว แต่คนก็เอาไปตีความต่างๆ นานาเนาะครับ ซึ่งลาวว่าจั่งใดติครับ เดี๋ยวผมสิเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเด้อครับเด้อ แล้วก็เพลงประกอบ บอกเลยว่ากินใจอย่างแฮงครับ อันไหนมันเหม็น มันเน่า ต้องทำความสะอาดให้ดี พี่น้องว่าลาวเฮ็ดหยังครับ ลาวแปรงฟันครับ สิ่งใดที่มันอยู่ในปากนะครับ มันติดแข้วติดหยังนะ มันเหม็นอยู่ก็ทำความสะอาด ปล่อยไว้มันก็มีแต่ส่งกลิ่น ถ้าคนบ่ทำความสะอาดนี่ มันปากเหม็นครับ มันกลิ่นเหม็น อิหยังก็ตามครับ ถ้ามันเน่า ถ้ามันเหม็นอยู่แล้ว เฮาสิเอาไว้เฮ็ดหยังครับ แล้วก็เพลงประกอบนั่นแหละครับ โอ้ ได้ใจแฮงครับ ของตั๊กแตนชลดานะครับ เพลงเกี่ยวกับการนอกจอกนอกใจนั่นแหละครับ พี่น้องก็ลองฟังเบิ่ง ส่ำนี้ล่ะครับ ลาวก็สิรู้สึกอัดอั้นตันใจเนาะครับเนาะ ในความที่เป็นลูกผู้ชายที่ถึงขีดสุด ถึงต้องได้เดินออกจากจุดนั้นออกมา ถ้าบ่ซั้นก็คงสิอยู่ที่เดิม แต่ว่ามันอยู่บ่ได้ดอกครับ ที่ออกมาได้เนี่ย มันคักพอแฮงแล้วถึงออกมา คนเฮานะครับ ถ้าบ่ถึงที่สุด บ่มีทางออกจากครอบครัวง่ายๆ ครับ ต้องคักพอสมควรครับ เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้นติครับ มีลูกมีเต้านำกันนะครับ คนที่ตัดสินใจแยกทางมาได้ มันก็ต้องบ่ธรรมดา พ่อลาวก็เคยเว้าเนาะครับ ว่าอยู่เรื่องราวมันก็เกิดมาพอสมควรเนาะ ก็ได้คงสิได้เว้ากันเตือนกันแน่ แต่ว่าก็อย่างที่ว่าล่ะครับ มันเป็นเรื่องของสองคนนะครับ ที่เฮาก็บ่ฮู้บ่เห็น ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นแบบใดเนาะ อันนี้ก็คงสิบ่ขอเว้าไปอีกเนาะครับ ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว มันก็คงต้องปล่อยไปนะครับ สิ่งใหม่ๆ ที่มันเกิดขึ้นสำหรับผู้ใหญ่บ้านก็ถือว่าดีขึ้นมากครับ โตเกียวมิวสิก คิวข้ามปี นั่นล่ะครับ มันก็ไปเรื่อยแล้วครับ สิให้อยู่แบบเดิมบ่ได้เด้ มันต้องก้าวหน้าไปเรื่อยครับ เราเฮ็ดถูกแล้วครับ ออกมาก็ถือว่าดีแล้ว บางเทื่อถ้าอยู่ต่อไปนี่ มันอาจสิผิดกันแฮงกว่านี้ครับ การที่ออกมาบ่แม่นว่าบ่ฮักลูกครับ ฮักคือเก่านั่นล่ะ แต่บางเทื่อมันก็ต้องยุติปัญหาเนาะครับเนาะ ถ้าเฮาอยู่หั่นแล้ว ถ้ามันยังคาราคาซังอยู่ มันก็บ่แม่นครับ มันแฮ่งแต่สิเกิดเรื่องเกิดราวไปเรื่อย เพราะฉะนั้นแบบนี้แหละครับดีที่สุดแล้ว อย่าใส่ให้มันเกิดเรื่อง ทุกคนนี่มีทั้งข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกัน ถ้าสิให้มันดีสู่อย่างสู่แนว อย่างที่เพิ่นว่า อันนี้เพิ่นว่านะครับเนาะ ว่าทุกคนนี่มันก็มีข้อผิดพลาด แต่นั่นก็ต้องเบิ่งครับว่าผู้ใดผิดพลาดอีหยัง ยอมรับได้หรือยอมรับบ่ได้เนาะครับ เอา นี่ครับ สิ่งที่เราโพสต์นั่นแหละครับ คนก็ไปว่าลาวไปซื่อต่างๆเลยครับ บ่แม่นว่าสิซื่อว่าสิ่งที่เราเฮ็ดแล้ว ให้เกิดประเด็นดราม่าขึ้น มันบ่แม่นครับ เราแปรงฟันซื่อๆ อย่าสิไปหาว่านั่นว่านี่เด้อครับเด้อ แล้วก็เพลงประกอบซื่อๆ มันก็บ่ได้อิหยังมากมาย เราเฮ็ดด้วยความม่วนของลาวนั่นครับ คนก็สิไปมองว่าโพสต์แซะโพสต์นั่นโพสต์นี่ ว่าให้หยุดจั่งซั้นจั่งซี้ มันบ่แม่นเด้อครับเด้อ อย่าไปคิดหลาย คิดให้มันเข้าก็เข้า คิดบ่ให้เข้า มันก็คือความม่วน ความซื่นซื่อๆ แปรงฟันเอามาลงซื่อๆ ก็เรื่องจริงเนาะครับ อยู่ในปาก ถ้ามันเน่ามันเหม็นสิจ่งไว้หยัง ผู้ใดสิอมขี้แข้วเจ้าของไว้ครับ บ่มีครับ ปากเหม็นก็ต้องทำความสะอาด นั่นล่ะครับ คิดเบิ่งเด้อครับ คิดให้ดีๆ เด้อ อย่าสะคิดแค่อารมณ์แค่ชั่ววูบแล้วมาเว้ามาว่าตำหนิกัน ไม่ใช่ครับ มันบ่สมควร หากคิดว่ามันดี สิ่งที่เฮ็ดมานะครับ มันก็ย่อมฮู้ทุกอย่างทุกแนวล่ะครับ ก็นี่แหละครับ สิ่งที่เกิดขึ้น บ่มีผู้ใดอยากให้เกิด ลาวก็บ่อยากให้เกิดครับ แต่เมื่อมันเกิด ก็ต้องปล่อยไปเนาะครับ หลายๆ คนก็เคยประสบพบเจอเหตุการณ์แบบนี้มา หลายๆ คนเจอกับตัวครับ ก็ได้เว้าคือกันนะครับว่ามันถึงที่สุดแล้ว เกิดมาหลายครั้งแล้วจนทนบ่ได้ ก็ถึงได้ยอมออกมา ออกมาก็คือกันล่ะครับ ก็ทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกคือเก่า ก็เฮ็ดคือเก่า ก็ทำหน้าที่ครับ เพียงแค่ก็บ่ได้อยู่นำกัน ก็ชีวิตก็ใช้ ก็แยกกันอยู่ นั่นล่ะครับ พี่น้อง FC เฮาเคยเชื่อเรื่องกรรมบ่ครับ ผู้ใดเฮ็ดจั่งใดมันก็ได้จั่งซั้นครับ คนเฮา กรรมบ่ต้องว่าแต่อดีตดอก กรรมปัจจุบันนี่แหละครับสำคัญ สร้างเองทั้งนั้นครับ ว่าแต่อดีตจั่งซั้นจั่งซี้ มันก็มีส่วนครับ แต่ถ้าเฮาบ่สร้างในปัจจุบันนี่ มันก็บ่ต่อครับ ถ้ามันเฮ็ดไปอีก สิเฮ็ดจั่งใดล่ะครับ แก้ไขจั่งใดก็ต้องแก้ ก็ต้องไปตามนะครับ ตามเวรตามกรรมที่เจ้าของเฮ็ดมา เฮาน่ะมันฮู้อยู่ทุกอย่างล่ะครับ ปฏิเสธบ่ได้ดอกว่าตัวเจ้าของเฮ็ดอิหยังอยู่ ก็ยอมรับไปแค่นั้นนะครับ ถ้ายอมรับแต่โดนบ่มีปัญหาครับ ทุกอย่าง แต่ลาวก็พร้อมให้อภัยอยู่แล้วล่ะแต่กี้ ขนาดเพลงยังบอกว่าแค่ได้ยินคำว่าขอโทษนี่ แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ ว่าตัวเจ้าของผิดแค่นั้น ยอมรับแค่นั้นน่ะ แต่บางอย่างมันเว้าบ่ได้เนาะ ศักดิ์ศรีค้ำคออยู่ สุดท้ายจบบ่สวยติครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ เอ้า เรื่องราวมันเป็นจั่งซี้แล้วก็ต้องสู้กันไปครับ ต่างคนก็ต่างทำมาหากินไผหากินมันครับ สู้นะครับ ชีวิตนี้เกิดมามันก็สู้ไปจั่งซั้นนะครับ สู้ซ้ำตาย บอกง่ายๆ ครับ ทุกอย่างมันก็ส่ำนั้นนะครับ บ่มีหยังหลาย สู้ไปครับ